ป๊าป๊าวันนี้มีอะไรเล่นไหมอะคะเบื่อแล้วอ่ะ
อยากเล่นแบบไหนอ่ะ
เล่นแบบอะไรที่มันแบบ
อ่ะนี่ดีกว่า
ฮะ อะไรอะคะ
อีกอันหนึ่ง
มันคือเกมตัวอ้วนชนกันค่ะ
วันที่ออกแล้ววันที่ออก
ออก
อ่ะออกเล่นคู่แรกเป็นปูกับ
เอดา
เจ้าหญิงใครแพ้นะคะใครแพ้
ค่ะ
จะต้องโดนกลิ้งค่ะโดนกลิ้งรอบสนามอ่ะเดี๋ยวจิเป็นกรรมการนะคะพร้อมแล้วบอกได้เลยค่ะ
หนึ่งสองสามโอ๊ยไม่ใช่อย่าเพิ่ง ชนกันหนึ่งสองสามค่ะ ผมได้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  น้องพริมได้ลงไปแล้วค่ะ
เย้ผู้ชนะ ผู้อ่ะคนแพ้ก่อนคนแพ้โดนกลิ้งค่ะ
ว้ายช่วยด้วย ช่วยด้วยมามามา ว้ายว้ายว้าย
ต่อไปเด็กจิ๋วเจอผู้ชนะรอบที่แล้วค่ะ
ได้
ขอหมวกด้วยค่ะหมวก
หนึ่งสองสามเริ่มได้
โอ้โหเด็กจิ๋วแรงเยอะมากครับเด็กจิ๋วใช้น้ำหนักตัวพุ่งชนครับปูตัวปิวครับปูตัวปิวปูล้มไปแล้ว กลิ้งเลยครับปูกลิ้งปูเลยเจ้าหญิงกลิ้งปูเลย
เด็กจิ๋วว่าเด็กจิ๋วคงชนะเจ้าหญิงแน่นอนค่ะเพราะว่าขนาดปูจ๋ายังชนะเจ้าหญิงเลย
อ่ะพอต่อไปให้ปูขึ้นเองครับไม่มีคนช่วย
ขึ้นเอง ดูแล
<laughs> แล้ว ขึ้นขึ้นออกมาแล้วอ่ารอบต่อไประหว่างจิ๋วกับเจ้าหญิง
อ่ะตอนนี้เปลี่ยนกฎนะทุกคนคือเดี๋ยวเราจะให้อยู่กันคนละฝั่งแล้วก็วิ่งชนกันอ่ะหนึ่งสองสามเริ่ม ยา
โอ้ยมาแล้วครับ
เอาใหม่เอาใหม่ต้องมีคนชน
อ่าไปชนไปชิงกำแพงหน่อยอ่าครั้งที่สองมา
หนึ่งสองสาม
โอ้ โหเจ้าหญิงปิวอ่ะ
เริ่มหนึ่งสองสาม
รอบสาม
go
โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยเด็กจิ๋วแพ้แล้วกลิ้งเลยกลิ้งเลย
เจ็บแผล เมื่อกี้เจ้าหญิงชนแผลเจ็บแผลเจ็บขาเจ็บแผล
ไม่เป็นไรช่วยไม่ได้ ไม่เป็นไร ลุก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 เองลุกเอง
ลุกเองลุกเอง
คลานออกมาต้องคลานออกมา
คลานออกมา
หาต่อไปตาปูค่ะปู
ปูจ๋า
ปูนะคะ
ขอเชิญมุมกับอันกัปตันอเมริกาเข้าทีและขอเชิญมุมสไปเดอร์แมนเข้าที
สุดเลยค่ะสุดเลยค่ะ โอ้ย
เอามา หนึ่งสองยกที่สองนะคะตอนนี้
โอ้
โอ้ยตอนนี้นะคะเจ้าหญิงกำลังพุ่งชนอย่างความเครียดแค้นนะคะ
ย เครียดแค้นเลยเหรอ เครียดแค้น
แม่ทัพเรียกเจ้าหญิงทำปากนะคะ
อ้าว
เริ่มเลย
โอ้ย
สามกรีดไปมาตอนนี้วงกำลังของเจ้าหญิงกำลังจะหลุดแล แล้วนะคะขอใส่ให้โอ้โอ้โอ้ ไปค่ะ
เออเออเออปูเซปูเซ
ห้า
เออเออโอ้โหพื้นไหวพื้นไหว โอ้ย
ต่อไปเราจะพึ่งชนด้วยความแรงสุดตัวดูสิว่าใครจะแพ้ใครจะชนะคะหนึ่งสองสาม
เออ
รอบต่อไปอิสระค่ะชนกันจนกว่าจะลง
เอ้าเอ้าเอ้ยโอ้โหเอ้า โอ้โห สูสีมากคู่นี้ เอ้ย เร็วเร็ว ยังไง ยังไงยังไง ดูกันจะหมดแรงแล้วค่ะไม่มีใครแพ้ไม่ชนะ เริ่ม กระโดดแล้วกระโดดตุ้มเออปูไปแล้วกลิ้งปูรอบหนึ่งนะ ใช่เจ้าหญิงเป็นแชมป์อ่ะปูคลานออกมาค่ะคลานออกมา
ผู้ชนะคือ ตอนนี้นะคะแชมป์ของเราก็คือเจ้าหญิงค่ะ ดูซิว่าผู้ท้าชิงคนต่อไปของเราจะเป็นใครนะคะ
สั่งมาแล้วกำลังเดินทางบินมาอยู่บินมาอยู่
บินมาจากอเมริกาเลยนะคะใช่ค่ะตอนนี้นะคะเราก็มีแขกรับเชิญมาอีกสองคนนั่นก็คือพาทีแอนเทปค่ะ
อ่า ใครใครอ่าเด็กจิ๋วกับอาทิตย์มาเลย
สองสามเริ่ม
โอ้ยโอ้โหยังไม่ล้มยังไม่ล้ม
อย่าเพิ่งไปชิดไปก่อนไปชิด
แต่ชิดก่อนอ่ะ
ขอเปลี่ยนใจค่ะ
หนึ่งสองสามชน
ไม่เอา
เฮ้ยเฮ้ยอาทิตย์วิ่งหนี อาทิตย์
บอกว่าเออไม่เอา
วิ่งหนีเอาใหม่ให้แก้ตัวอีกทีหนึ่ง
ไป
โอ้ยไม่ล้มยังได้อยู่ อ่ะชนไปเลยชนไปเลย
ต่อไป ชนอิสระค่ะ
โอ้ยล้มไปแล้วอาทิตย์ มาตี้มาแข่งกับเด็กจิ๋วเรามาเฮ้ยใครใครแพ้ต้องโดนกิ้งก่อนเนี่ย <laughs> กิ้งก่อนกิ้ง
ตายแล้วแข่งกับพี่
ชนเอ้ยโอ้โหตี้ ไอ้ชนไปเลย อ่ะถอยอ่ะนี่ก่อนถ้ารอบแรกเนี่ยพุ่งเราวิ่งชนทีเดียวก่อนอ่ะ
ไป
โอ้ยอ่ะตั้งหลักใหม่เฮ้ยโอ้ย ลงคู่ อ่ะลงคู่
แก้ตัวค่ะเริ่ม
โอ้ยอ่ะถอยไป โอ้ยตี้เป็นไงครับตี้ ตัวจบสลายครับ
อีกรอบอีกรอบไป อิสระไป
เออไอ้โหจิ้วโอ้จิ้วไอ้จิ้วลงไปเลย จิ้งจิ๋วแล้วจิ้งเด็กจิ๋วแล้ว
ขอเล่นต่อ
อ่ะออกมาคานออกมาต่อไปเจ้าหญิงเจ้าหญิง
ลูกแรก เริ่ม
โอ้โห โอ้ยโอ้ เจ้าหญิงเราไปแล้วครับเจ้าหญิง
ตัวกลิ้งเลยค่ะ
โอ้ยเฮ้ยปาร์ตี้แชมป์ของเราตอนนี้นะครับปาร์ตี้ มาปู แก้แค้นให้สาวๆหน่อยปู
ยกหนึ่งเริ่ม ใช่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 ค่ะ
เอ้ยโอ้ยปูเสกแล้วปู
ยกสี่ค่ะไปแต่ยังไม่ลง
เออ ปูนะ อ้าวอ้าวอ้าวนี่ยังไม่ล้มยังไม่ล้มยังไม่ล้มแล้วแล้ว แล้วครับสูสีมาก สูสีมากคู่นี้แล้วครับ พี่ตั้งหน้า ปูไปแล้ว พี่ปูเราไปแล้วครับปูจ๋า อ่าตอนนี้เด็กจิ๋วท้าชิงกับปาร์ตี้นะครับ
สามสอง
รอบหนึ่งเอ้ยนี่นี่นี่ เป็นไงล่ะพี่ตี้เซเลย
เริ่มสองไป
นี่โอ้ย
ว้า มามา
ต้องต้องวิ่งมีพื้นที่วิ่ง
อีกทีนึง
พุ่งสุดตัวพุ่งสุดตัว
ไป
เอ้ย เลย ไอ้ตี้ตี้มีแบบว่าหลบให้เซเหรอ เร็วเร็วเร็ว
มันหลุดอ่ะ
เอ้าไอ้ตี้ นี่แน่นี่แน่นี่แน่ ไอ้เจียวเจียว เด็กจิ๋วไปแล้ว
มา เรา
โอ้พี่ตี้เก่งมากครับพี่ตี้
ยกยังไป
นี่โอ้ย อาทิตย์เต็มแรงเลยอ่ะนี่ เซเซเซ
ไปอิสระ ไปอิสระ อันนี้อันนี้อันนี้สู้สู้
อาทิตย์สู้สู้อาทิตย์สู้สู้อาทิตย์สู้สู้เร็วอาทิตย์
ไม่ยอมอย่ากระโดดอย่ากระโดด
อาทิตย์ อาทิตย์สู้สู้
ที่ตัวเองเลย
เออ เย้เอาใครล้มอ่ะ
อย่าเดียวกันค่ะ
กรรมการดูไม่ทันครับให้แก้ตัวใหม่ถอยไปทางนู้นหน่อยถอยไปทางนู้นหน่อย
อ่ะอิสระไหมไป
ไอ้เออเออเออ น้องอาทิตย์เราหงายไปแล้วครับ
น้องอาทิตย์ค่ะ
พี่ตี้เราเก่งมากครับเย้
ครั้งนี้ได้มาแก้ตัว
ใครอยากใครกล้าไหมใครกล้าไหม
กล้าค่ะกล้าค่ะ
อ่ามาเจ้าหญิงกับปาร์ตี้เด็กเกียร์เป็นกรรมการหน่อยค่ะ
สองไป
โอ้ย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 เจ้าหญิง เจ้าหญิงอะปิวเลยอะ
ไป
เอ้ย
ยกห้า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 ปั๊บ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 ไป
ปาร์ตี้หลอกอีกแล้วอ่ะอ่ะอิสระอิสระเร็วเร็วลุยเลย เอ้ย นี่
อิสระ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 
เออเออเออ
เอ๊ะตอนนี้เครียดแค้นกำลังจะเพิ่มเชื่อเจ้าหญิงตอนนี้นะคะ
เจ้าหญิงไม่ยอมค่ะเจ้าหญิงไม่ยอม
บอกว่าฉันไม่ยอมหรอกไป ไป ทั้งสองกำลังสู้กันอย่างเมามันนะคะ
ยังเมามันและโหดเหี้ยมมากครับนี่ครับสมหน้าปาร์ตี้ของเราครับ ทำได้แม้แต่ผู้หญิงนะครับนี่ชนะผู้หญิงมาทุกคนเลยครับนี่
ได้แม้แต่ผู้หญิงเห็นคะ
ชนะแต่ผู้หญิงกับเด็กครับ อ้าวเร็วเร็วหมดแรงเหรอ โอ้ยเร็วตี้หมดแรงแล้วเร็ว เร็วตี้หมดแรงแล้วโอ้ย โถ่เจ้าหญิง ไปอีกแล้วเจ้าหญิงอ่ะ
ขอขอแข่งกับตี้เด็กจิ๋วจะเอาชนะให้ได้เลยยกที่หน้าหญิงเข้ามุมและเชิญฝ่ายชายเข้ามุมนะคะ ยกที่หนึ่งเริ่มเลย
เดี๋ยว ปาร์ตี้ใช้เทคนิคหลบหลีก
พวกท่านระวัง ที่ ตอนนี้นะคะปูจ๋ากำลัง
ปูจานลองไหมนะฮะ
เบียดเข้าไปพุ่งเข้าไปปูจ๋ามันกำลังหมดแรงเราต้องชนะให้ได้ไปผู้หญิงชนะให้ได้ ไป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 
เฮ้ยเย้ ปูจาน <laughs> กิ้งปาร์ตี้แล้วกิ้งปาร์ตี้แล้ว
ตอนนี้นะคะแชมป์คนล่าสุดโอ้ยภาคจนเสียงแหบเลยค่ะก็ดูค่ะปูจ๋า
เอาละ ปูจานเพิ่งหมดสภาพไปแล้วนะ
เห็นแค่ตาเดียวนะคะเราคิดดูปาร์ตี้แข่งไปหกตานะคะ
อ้าว
คูณคูณหกนะคะ ช่วยด้วยช่วยด้วยไม่ช่วย
<laughs> ไม่มีใครช่วยแล้ว